สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะไปดูซิว่าเขาทำอะไรกันนะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะไปขอตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรามาดู การฟ้อนรำนะท่านผู้ชมเขาทำอะไรกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูนะท่านผู้ชมว่าเขาทำอะไรกันเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขนะท่านผู้ชม เขาทำอะไรกันครับเนี่ย อะไรเขาทำอะไรกันครับ เข้ามาเต้นรำอะไรกันก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมเนาะ เพราะแอดมินก็ไม่ใช่คนถิ่นนี้นะท่านผู้ชม ก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันนะผู้ชม เดี๋ยวดูด้วยกันไปก่อนนะผู้ชมนะก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะผู้ชม
ที่ต้องมีงานอะไร
เก้าค่ะหนูทดลองนวัตกรรม
นี่คือโบราณสถานนะท่านผู้ชม ที่เก่าแก่มาเป็นหลายร้อยปีนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตรงนี้นะท่านผู้ชม คนสมัยก่อนก็เก่งนะท่านผู้ชมเนาะ หินลูกใหญ่ๆนะท่านผู้ชม ท่านก็สามารถเอามาวางเรียงกันได้นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขนะผู้ชมเนาะภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมก็คือ ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็เดินทางมาอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมเนาะเรามาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทอง อีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะกับ แม่ตะเคียนทอง ที่เราเคยขอตัวเลขไว้กับ แม่ตะเคียนทององค์ที่เรายังไม่เคยขอตัวเลขนะท่านผู้ชม เราก็มา ถ่ายทอดบรรยากาศที่นี่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือปราสาทภูมิโปน จากมุมมองของช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม ภาพบรรยากาศสวยๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ สวยไหมท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็เดินทางมานะท่านผู้ชม นี่คือปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชมเนาะสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะ ตามแอดมินไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชม
รูปเลยเหรอคะ
สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆมารูปเป็นคนส่องโชคส่องเลขให้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะว่าเด็กๆเขาจะรูปได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะเอารูปเลยลูกรูปเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับวันนี้เราให้เด็กๆเป็นคนส่งโชคให้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับ อ่ะลองมองเข้าไปดูซิลูกว่าเห็นตัวเลขตัวไหน เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเด็กๆเขาจะบอกตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม เห็นไหมลูกเห็นตัวเลขไหม
ไม่
อ่ะดูทีละคนก่อนดูทีละคนก่อน เห็นไหมเห็นตัวเลขขึ้นไหม
ไม่เลย
ไม่เห็นเอาหนูหนูลองดูสิดูทีละคน เห็นเห็นตัวเลขไหนมั่ง
นี่หรือเปล่า เป็ดหรือเปล่าเนี่ย
เอาดูเห็นเห็นกี่ตัวดูสิ เห็นตัวเลขกี่ตัวลูกดูสิ เห็นไหม ไม่เห็นตัวเลขใช่ไหมเอาดูในโทรศัพท์เห็นไหมหนูเห็นไหม เห็นเลขอะไร
เลขเป็ด
แปดกับอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ อ๋อ
แปดตัวเดียว
ไม่รู้
ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่
ไม่เห็นตัวเลขนะท่านผู้ชม
อันนี้น่าจะรู้
แต่น่าจะแอดมินจะดูนะท่านผู้ชมนะว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม
ใส่แมสด้วย ตรงนี้มีเลขไหมเนี่ย ลูกดู มีเนาะ ไหนวะเลข
เราจะรูปอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ เราจะรูปอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม
แล้ว ตรงตัวแม่ตะเคียนเลย น้องเสือน้องเสือว่าชุดไหนสวยสุด
สาธุแม่ตะเคียนทอง
เฮ้ยเพื่อนอย่าไปดู
คอยเห็นตัวเลขด้วยนะครับแม่ตะเคียนทองเนาะ ก็แฟนช่องคนส่องเลขเขาจะได้มีโชคมีลาภนะ แม่นะ วันนี้ก็คิดถึงแม่ก็มาเลยนะ ก็ขอให้มีคนเข้ามาดูคลิปของลูกกันเยอะๆเด้อแม่เด้อแล้วขอให้มีคนติดตามลูกกันเยอะๆ
แย่จังเลยอ่ะ ไหนเจอเลขไหม ไม่เจอเลย เนี่ยเปล่าเนี่ยหนึ่งหรือเจ็ดเนี่ยเนี่ย น่าจะเจ็ดนะ หรือว่าเจ็ด
ดูไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชม
ไม่ใช่
สาธุแม่ตะเคียนทอง
หนึ่งเจ็ดใช่ไหม
ช่วยเขียนตัวเลขให้ลูกด้วยนะแม่ตะเคียนทองนะเพราะว่า จะได้มองเห็นตัวเลขนะแม่นะจะเห็นตัวเลขตัวไหนก็ แม่ก็เขียนให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ
รีบกลับบ้านดีกว่าไม่เจอเดี๋ยวย่าไปดูไปถ่ายรูปตรงนั้น
ตัวเลขยังไม่ชัดเจนนะท่านผู้ชม
ถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า ไม่ถ่ายรูปตรงนั้นแหละ
ขอตัวใหญ่ๆเลยนะแม่นะเพราะว่า ถ้าตัวเล็กก็อาจจะมองไม่เห็นกันนะแม่นะ ขอตัวใหญ่ๆเลยนะแม่นะ ขอตัวใหญ่ๆเลยนะแม่นะ ขอตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยนะแม่นะให้คนเห็นแล้วแบบ สะดุ้งโหยงเลยนะแม่นะ เอาชัดๆแจ่มๆเลยนะแม่นะ ชัดๆแจ่มๆเลยนะแม่นะ มองไปก็เห็นเลขห้าเลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเลขห้าใหญ่นะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้เป็นเลขสองนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นเลขห้าอีกนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวนี้ก็เลขสองอีกนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชม มองไปเห็นเลขห้านะครับท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม เป็นสองห้าชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะ สองห้าห้าสองนะท่านผู้ชม สองห้าห้าสองนะท่านผู้ชมเห็นชัดนะครับ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม เห็นกี่ตัวเห็นกี่ตัวแรกครับท่านผู้ชม มองเห็นหรือเปล่าท่านผู้ชม ตัวเลขจะอยู่สองจุดท่านผู้ชมเนาะ
ไหวไหมนั่นน่ะ ไหวนะ
สองห้าห้าสองท่านผู้ชมส่วนด้านล่างจะเป็นเลขสามเจ็ดนะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะสามเจ็ด สามเจ็ดนะครับท่านผู้ชมสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับมีสองจุดนะท่านผู้ชม สองห้าห้าสองสามเจ็ดเจ็ดสามท่านผู้ชมเนาะสองคู่ชุดนะท่านผู้ชมเนาะ
กลับบ้านแล้ว
สามเจ็ดเจ็ดสามนะครับ
ถ่ายรูปกับแม่ตะเคียน
ส่วนตัวด้านบนเป็นสองห้าห้าสองนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม ด้านล่างนะท่านผู้ชมนะสามเจ็ดเจ็ดสามนะท่านผู้ชม
อยากไปกลับแล้ว ฉันจะขับรถ
ตัวเลขมันขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ
จอดทำแม่ตะเคียน
ด้านล่างตัวเลขขึ้นมาอีกนะท่านผู้ชม
ขอโทษที่
ด้านล่างเห็นสามเจ็ดสองนะผู้ชมเห็นสามตัวนะด้านล่างเนาะ สามเจ็ดสองนะผู้ชมสามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสองสองเจ็ดสามสองสองสามนะผู้ชม ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นเลขสองห้าห้าสองนะผู้ชมเนาะ จับตัวเลขไขว้กันดูนะท่านผู้ชม สองห้าห้าสองนะผู้ชมเนาะสามเจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดสองสองเจ็ดสามสองสองสามนะท่านผู้ชม หรือจะเป็นสามห้าห้าสามก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเรานะครับอยู่กับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เรามองเห็นชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะ ชัดไหมท่านผู้ชม สามเจ็ดสองนะท่านผู้ชมเนาะด้านล่างเนาะ สามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสองสองเจ็ดสามสองสองสามนะท่านผู้ชมส่วนด้านบนก็เป็นเลขสองห้าห้าสองหรือสามห้าห้าสามนะท่านผู้ชมเนาะ ที่เรามองเห็นในขณะนี้นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณาไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนตุลาคมสองห้าหกสามนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย